แล้วป่า
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุงลูก
สบายดีอยู่
สบายดีสวยๆ ก่อน เอาออกก่อน บักนาวไว้ ไว้ บ่เฮ็ดนั่นนั่น บ่ดื้อเด้ สบายดีป้าลุงค่ะ
สบายดีป้าลุง
หล่าสิเฮ็ดหยัง
นี่หล่าสิเฮ็ดตำมานี่
ตำหยัง เอามาให้
ตำกล้วย
เออ
มาสิเบิ่งให้
วันนี้เฮาก็สิมาเข้าครัวตำกล้วยกินส้มเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ กล้วยตานีแม่พี่เจเอามาให้ บ่มีมะเขือใส่เนาะ เขือหมากนำบ่ทัน <laughs> มื้อนี้ก็อากาศบ้านเฮาก็ค่อนข้างแบบฮ้อน สองมื้อเลยพี่น้อง ฮ้อน
เทียม
กระเทียม ไผซื้อมา
พ่อ
ใช่ ยืนให้ป้าลุงเบิ่งดู ใส่ชุดสวยมานี่ฮะ มากมาก ชุดสวย ถอยไป ถอยไป บ่เห็น โอ้ บ่เห็นซ้ำ โอ้ย ใส่ชุดสวย
โอ้
เดี๋ยวจะมาตำมะกล้วยกิน กินส้มก่อนนะพี่น้องเด้อ
โอ้ นี่
หมากหยังอันนี้
หมาก
หมากหยัง
หมากนาวอะ
เออ อันนี้ดิ อันนี้เขาเอิ้นหยัง นาวเนาะ อันนั้นเนาะ
เนาะ
มีมะเขือใส่คักเลย โอ้ กระเทียมก็บ่เลือก อันนี้เน่าก็เอา
นี่ หมาก
แต่หัวเน่าๆ
เนาะ
กระเทียมนี่แล้ว
นี่
บ่แพ้วคือบ่เลือก แม่นเว้าได้ผ่อน ออกงอกเบิดละ เน่าเหี่ยวเบิด สิก็เอา มันก็กินบ่ได้แล้วนี่ ซื้อมาเสียเงิน ซื้อเสียเงินต้องเลือกเอาแม่ ให้กับเจ้าจับ ให้กับเจ้าก็จับแต่หัวเน่าให้แล้วพวกแม่ค้า ก็แหงหัวหมอทำ แบบเน่าแล้วเขายังมาขาย มันจะนัวหัวรีบๆ เขาได้หัวป้อ
ให้แม่เบิ่ง
มันส้มลุงพี่น้อง นี่ นี่ รีบว่าสิบ่เลยนี่ นี่ โอ้ มันจะเป็นกิน
ไผ
กำลังว่าสิตำ ไปจุ่มให้ขายกัน ผู้ มึงแน่ โอเคนะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะมาตำมะกล้วย ไปล้างมะกล้วยก่อน เดี๋ยวจะมาตำกล้วยพี่น้อง กล้วยตานีเจ้าว่าแก่ก็บ่จัก แก่แล้วก็บ่แซ่บเลย
มันเป็ดเลย
เป็ดเลย
เออ
เขาจะตำ เพราะเราจะเอาพริกใส่ ไม่ใช่มะพริกเด้
เอ้ย มะพริกอยู่ทางหลังคอย
ใช่
นี่
ใช้กระเทียม ใช้กระเทียมใส่อีก
เออ
เขาตำขายอยู่ซุยนี่เด้อ ผักเขาได้นี่ ไว้ซอง บ่ตำเบิดดอกพี่น้อง อาจารย์มาให้แม่นะพลอย ได้จานให้ลูกเอามาหน่อย
จานเนาะ
ให้พลอยใส่อาจารย์ให้ โอเค มา ขอบใจเด้อ เอาเช็ดรถบัดนี้ โอ้ย เอากระเทียมใส่อีก
โอเคค่ะแม่
โอเคค่ะแม่ มันก็จะมาสับ มันเผ็ดเด้อลูก สับกล้วยกันพี่น้อง กล้วยก็ได้
กระเทียมค่ะ
แกะใส่ เราจะซอยไข่มะฮุ่งเลยเนาะ ไปใส่ตำให้กิน หมากใหญ่ๆ มันจะแก่แน่เนาะ ต้องอ่อนกว่านี้ พอดีในมันแบบขาวๆ หั่นแซ่บ ตำใส่หมากนาว บ่ได้ไปเอามดแดง จักมื้อซื้อหมี่มาตำ กินตำหมี่
แม่ใส่จับเลย
ตำละเอียดแล้ว
ตำละเอียดแล้ว
อ้าว นี่ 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 อ้าว ตำ จับครกไว้แน่
โอเค จับครกไว้เด้
ยันครกล้ม บักพริกถึกเจ้าจะสิแซ่บ จับไว้ แล้วว่าแม่สิปรุง
เอาเทียมดีกว่า
พอแล้วกระเทียมค่ะ
ยังไม่พอ ใส่ต้องอีก ใส่หลาย
เมื่อกี้หาไปนำพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
อืม หูละ แม่หูละ
ฮู้หยัง
หูมา
หืม
หูแล้ว หูมา
ฮู้แม่ จักอะไรอากาศกะ ลมอยู่ หันฮอด สองมื้อฮ้อนสามมื้อหนาวเลยค่ะ ปรับนำบ่ทันเลยคนก็ได้
ทำไม แม่ทำไมเห็นอ่ะ
จะยิงน้อยตำให้กิน ตำลายยันกินบ่เบิด เบิ่งให้ข่อยตำมันแตกก่อน
มัน เห็นไหมค่ะ
เอาบ่วงมาลูก เอาบ่วงมาก่อน บ่เฮ็ดกะยา พอแล้ว บ่แกะกะยา เอาบ่วงมาไว้
ใส่หมากพริกลง
พอแล้ว หมากพริกมันหลายแล้วมันเผ็ด เอาบ่วงมาลูก เอาบ่วงมา นะ คนก่อน
โอ้โห น่ากิน
น่ากินบ่ ยังบ่แล้ว เอาปลาแดก เอาแป้งนัว เอาเกลือมา เอามะนาวมาพร้อม โอเค ขอบใจเด้อ
นี่เหรอ
โอเค ใช่แล้ว เอามะนาวมา
หนาวอะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
เอ๊ะ ไม่อยากใส่บุง
พอ โอ้ เอาไว้
แม่ ตัวยิงน้อย ถอกให้แม่
โดย ขอบใจ ใส่มะนาว
งาม
เอ้ย แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่
ทั้ง
ชมเต็มเด่นชัด
แม่เปิดให้
แป๊บนึง
แม่ไปใส่
ต้นตัวเองไง น้ำลายลาย
แม่ใส่
กินบ่ทันมันเริ่มเหลืองแล้ว
ใส่
พึ่ง ตำมะนาวใส่ก่อน ใส่ปลาแดก โอ้โห เดี๋ยวตำแห้งได้กระเด็นชนะแม่ได้ จั่วสนิว้าย
สวย
เรื่องใส่ น้ำปลามา ตาม คนพร้อม โอ้ยย้ำออกคนเด้อยาน ยานมันแซ่บโพด
โอ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อยากตักกินนะ
เอ้ายังไม่ได้ตำกล้วยที่มาตักกิน เอาน้ำตาลมาใส่หน่อยจังน้อยหนึ่งลูก ไว้
เหรอ
น้ำตาลน้ำตาลลูกว่าแม่นี่เป็นนัวใส่ไปแล้ว
น้ำตาล น้ำตาลเหรอ
หัวสีเหลืองใส่ลาย แบบเนาะ แล้วก็ ฮะ ได้บ่
จะได้
มาทองลง
ได้แล้ว
ใส่ลายเด้อ อ่ะพ่อ
พอแล้ว
พักทิ้งแห้ง
จะมันเป็นอะไร
แล้วน้อง
มันเป็นอะไรอะ
มันก็หวานได้เป็นอะไร เอาไว้เอาไว้เอาไว้ ตำมะกล้วยคะเนมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องกินตำกล้วยน้ำกัน
วางอยู่นี่ นกกันนะ วางนี่ วางแม่
แซ่บ
วางแม่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้
วางเลยลูกจับเอาแหละ
สบายดีเด้อ กินน้ำข้าวเนาะนี่
น่ะ แม่
กินไง
ยังแล้ว
ให้มันแข็ง
บอกให้อยากจะมา เห็นไหม
เอาล้างอย่างนี้
จับดูแป๊บหนึ่ง
เพิ่นบ่คักเด้ เฮ็ด
เบิ่ง
ให้มันแก่เนาะ แพง นี่ดัง
ใช่บ่ พอ
บ่เผ็ดที่บ่อย
อันน่ะ
บ่ บ่เผ็ดบ่พลอย
โอเคเดี๋ยวพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ สำหรับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แล้วไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย